สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมมีเหรียญ ที่แท้ทันนะครับ หลวงปู่โตท่านเสงมาแนะนำพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แล้ว รุ่นนี้นะครับเจอน้อยมากนะครับ แท้ๆเจอน้อยมากนะครับ ส่วนมากแต่ เจอแต่เก๊เนาะนะครับ เก๊เยอะมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ ก็เป็นเหรียญมอรามนะครับ เหรียญผู้ติดป่า กันก็จะเป็นเหรียญชื่อมอรามนะครับ ก็เหรียญเต็มๆนะครับ ชื่อเต็มๆก็จะเป็นเหรียญอภินันทนาการนะครับ รามคำแหงปี 2521 นั่นเอง นะครับ ก็จะสร้างอยู่ด้วยกันอยู่ เนื้อเดียวนะครับ เนื้อทองแดง แล้วก็จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ จะเป็นทองแดงกระไหลทองบ้าง ลมดำบ้างนะครับ ทองแดงมันปูบ้าง นะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้นะครับ พบเจอน้อยนะครับ แท้ทันด้วย นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น รูปเหมือนหลวงปู่โตท่านเลยนะครับ นั่งเต็มองค์เนาะนะครับ รูปเหมือน หลวงปู่โตท่านนั่งเต็มองค์นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อนะครับ หลวงปู่โต ปี 2521 นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อวัดเนาะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลังยันนะ มหาเศรษฐีนะครับ ก็เป็นยันหลวงปู่โตนั่นเองนะครับ ก็นี่ อภินันทนาการนะครับ รามคำแหงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น โค้ดนะครับ โค้ดตอกลงไป จุดสังเกตนะครับ จุดสังเกตเหรียญแท้เนาะนะครับ เหรียญนะครับจะมีความคมนะครับ คมมากนะครับ คมทุกส่วนเลย แล้วก็พื้นผิวนะครับ พื้นผิวจะตึงนะครับ เรียบตึง นิ้วนะครับ นิ้วตรงนี้นะครับ ตรงมือเนาะนะครับ จะเป็นเส้นคมมากนะครับ เดี๋ยว ให้ดูพี่ๆนะครับ ให้ดูกันก่อน เดี๋ยว ค่อยตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่ ตรงมือนะครับ นี่ตรงนี้นะ เห็นไหม ตรงปลายนะครับ แหลมคมเลยตรงนี้ด้วยนะครับ ช่วงมือนะครับ แหลมคมมาก แล้วก็ด้านล่างมือนะครับ ที่ประสานกันนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าโต๊ะนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสังคตินะครับ ชายสังคติเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น อักษรย่อนะครับ มอม้ากับรอเรือนะครับ ก็ย่อมาจากคำว่ามอรามนั่นเอง นะครับ นี่ ตัวหนังสือนะครับ จะยกสูงนะครับ นูนขึ้นมานะครับ คมๆเลย ยกตั้งขึ้นมาคมๆนะครับ แล้วก็เกี่ยวเชือกเดี๋ยวตีกล้องให้พี่ๆได้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวตีกล้องให้พี่ๆได้ดูอีกที นะครับ ส่วนขอบตัดนะครับ ก็เป็นแบบตัดฉีกนะครับ ตัดฉีก เดี๋ยวให้พี่ๆได้ดูนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่ ตัดฉีกนะครับ ตัดฉีก เป็นตัวตัดในสมัยนั้นเนาะนะครับ ซึ่งเก๊จะไม่ใช่ตัวตัดแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกล้องให้พี่ๆได้ดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็ให้ดูโดยรวมก่อนเลยกัน นะครับ เก๊เยอะมากพี่ๆรุ่นนี้นะครับ นี่ตัวตัดนะครับ เห็นไหมตัดฉีกนะครับ เป็นรอยตัดฉีก นี่เห็นไหม เป็นรอยตัดฉีกนะครับ โอเคนะครับก็มาดูสำหรับ ด้านหน้านะครับจุดไหน นะครับ เป็นจุดจ่ายตังค์เนาะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็อย่างแรกนะครับก็มาดูตรงมือนะครับนี่ส่องนะครับตรงมือนะครับจะเป็น คมๆเลยนะครับเห็นไหม นะครับแหลมนะครับตรงปลายนิ้วนะครับปลายนิ้วชี้เนาะ นะครับจะเป็นแบบ แหลมๆเลยนะครับนี่ด้านล่างจะมีเป็นเส้นวิ่งนะครับคมๆนะครับเส้นวิ่งคมๆนี่แล้วก็จะมีคำว่าโต๊ะนะครับเหรียญเก๊จะไม่ติดนะครับนี่โต๊ะตรงนี้นะครับ เหรียญเก๊จะไม่ติดนะครับจะไม่มีนะพี่นะ นี่ครับแล้วก็ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือจะยกตั้งนะครับ ยกตั้งขึ้นมานะครับคมๆแบบนี้เลย ซึ่งเหรียญเก๊นะครับจะเบอร์มากนะครับเสียดายพี่นะครับไม่ได้เอาเหรียญเก๊นะครับไม่มีเหรียญเก๊เอามาให้พี่ๆนะครับเทียบให้พี่ๆได้ รับชมกันนะครับ เหรียญเก๊นะครับก็ปล่อยกันอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ ผมก็ไม่อยากจะซื้อมาพี่ๆนะครับ นี่ก็ ดูตามนี้แล้วกันนะครับสำหรับ นี่ตัวหนังสือนะครับสำหรับเหรียญแท้นะครับดูตามนี้แล้วกันพี่ๆนะครับเหรียญนะครับใครมียกขึ้นมานะครับส่องตามดูได้เลยนะครับ เหรียญนะครับจะมีความคมมากพี่ๆ นี่เลยนะครับคำว่าโต๊ะตรงนี้นะเหรียญเก๊จะไม่ติดเลยนะครับ แล้วก็นิ้วนี่คมๆนะครับปลายนิ้วแหลมๆนะครับตรงนี้นะนี่ตรงนี้ นะครับ นี่ ของแท้นะครับจะคมมาก นะครับจะคมมาก แล้วก็เกลียวเชือกนะครับเกลียวเชือกของเหรียญเนาะนี่ นะครับก็ทำออกมาได้คมเลย นี่ นะครับ สำหรับห่วงเหรียญนะครับห่วงเหรียญเรียบร้อยดีนะครับนี่ตอกทีเดียวนะครับตอกทีเดียว เหรียญเก๋เยอะมากนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดมีนะครับก็สามารถหยิบขึ้นมานะครับ ส่องไปนะครับดูไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับ ดูไปพร้อมๆกับผมได้เลย นะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงเข่านะครับตรงเข่าก็จะเป็นตัวย่อนะครับอักษรย่อมอรามนะครับมอม้ารอเรือเนาะ นี่ตรงนี้อันนี้ผิวอาจจะโดนมาบ้างแล้วนะครับ สวยๆนะครับเจอน้อยมากนะครับรุ่นนี้ แล้วยังมีเก๊ด้วยนะครับเก๊เยอะมากพี่ๆท่านใดมีก็หยิบขึ้นมาชมได้เลยนะครับหยิบขึ้นมาส่องไปพร้อมๆกับผมได้เลยนะครับ นี่ นะครับแล้วก็ยันนะครับยันตัวหนังสือนะครับอันนี้จะเป็นตัวหนังสือนะครับจมลงไปเนาะ คมๆนะครับคมๆแบบนี้เลย นี่ นะครับยันนะครับลึกคมนะครับ จะไม่ตื้นนะครับไม่ตื้นเบอร์นะครับ ส่วนเก๊นะครับก็ถ้าเลี่ยมมานะครับก็จะมีอีกจุดนะครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็จะเป็นบนจุดบนยันนี้นะครับนี่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับจะมีจุดนะสำหรับเก๊ที่เจอมานะครับจะมีจุดบริเวณนี้เนาะนี่ครับ แท้ก็จะไม่มีนะครับก็ตอนนี้ก็เห็นเก๊อยู่บล็อกนึงนะครับ นี่ตัวหนังสือคมๆเลย นะครับ แล้วก็จะมีตอกนะครับเป็นโค้ดศิลานะครับนี่ ตอกโค้ดมีทุกเหรียญนะครับ ถ้าไม่มีนี่คือเก๊เลยนะครับ ไม่มีโค้ดนี่คือวางได้เลยนะพี่ๆนะครับสำหรับเหรียญแท้นะครับจะมี หนึ่งคือต่อโค้ดนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับถ้าไม่มีโค้ดนี่วางได้เลยนะครับจะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีวางได้เลยนะครับแล้วก็เหรียญแท้นะครับจะไม่มีจุดนะครับบริเวณนี้นะเหรียญเก๊จะมีจุดนะครับบริเวณนี้เดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู นะครับนี่ก็ประมาณนี้เลย นะครับแล้วก็สำหรับด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับก็ จะมีคำว่าโต๊ะนะครับอยู่ตรงนี้นะพี่นะแล้วก็นิ้วคมๆนะครับจะมีปลายแหลมๆนะครับตรงนิ้วตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงคำว่าโต๊ะนะครับนี่เหรียญแท้จะมีนะครับเก๊จะไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าตัวหนังสือนะครับเล็กมากๆพี่ๆนะครับตัวหนังสือเล็กมากๆนี่ คำว่าโต๊ะตรงนี้นะครับจะไม่ติดเลยนะครับเหรียญเก๊นะครับ พี่ๆท่านใดมีก็หยิบขึ้นมาชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ สำหรับขอบเหรียญนะครับเป็นเหรียญแบบตัดฉีกนะครับ รอยการเจาะนะครับมีเนื้อปิ้นนี่ครับ นี่เลยเป็นเหรียญแบบตัดฉีกนะครับเหรียญพี่ๆท่านใดมีเหรียญนะครับแบบตัดทีเดียวขาดเลยอันนั้นคือเก๊เลยนะครับ ก็นี่มีหลายจุดนะพี่นะครับลองหยิบขึ้นมาส่องดูกันได้นะครับเพราะว่าเหรียญเก๊เยอะมากนะครับนี่เป็นแบบตัดฉีกนะครับ ตัดครึ่งหนึ่งแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งก็ฉีกนะครับจะไม่ได้เสมอกันนะครับตัวตัดนะ ตัวตัดจะไม่ได้เสมอกัน นี่ ขนาดเหรียญเก๊นะครับก็เล่นหากันอยู่1,000 กว่าบาทแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะเช่ามาพี่ๆนะครับไม่อยากจะเช่ามา พอดีได้แท้มาจริงๆอยากจะได้เหรียญเก๊มาด้วยแหละนะครับแต่มันรู้สึกว่ามันแพงไปนะครับ รู้สึกถ้าเหรียญละ100 200นี้ผมอยากจะซื้อมานะครับทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันอยู่นะครับแต่เหรียญเก๊โอ้โห นะครับเหรียญละ1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 2,000 บาทเลยนะครับผมก็ ไม่อยากจะซื้อมาเนาะพี่เนาะนะครับ ถ้าเหรียญละ100 200นี่ผมซื้อมาเทียบให้พี่ๆได้รับชมกันละนะครับ ก็นี่เลยโค้ดนี้เลยนะครับที่เห็นเด่นชัดก็เป็นตัวโค้ดนี้เลยนะครับถ้าไม่มีโค้ดก็คือเก๊เลยนะครับเหรียญแท้จะมีโค้ดนะครับจะมีโค้ดเนาะที่แบบนะครับจับขึ้นมาดูก็เห็นนะครับก็เป็นโค้ดนี้เลยนะครับ แล้วก็ จุดนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีจุดหนึ่งนะสำหรับเก๊นะครับแท้ไม่มีจุดนะครับแท้ไม่มีจุด ผิวนะครับผิวเรียบตึงเนาะ นี่ครับ นี่ ก็ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเอามาแนะนำนะครับให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ๆท่านใดมียินดีรับเช่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันฝากพี่ๆเข้าไปกดติดตามนะครับเพจ Facebook น้องด้วยนะครับมีแบ่งปันไลฟ์สดพระเครื่องกันเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆเลย ก็ผู้ติดตามก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับขยับขึ้นเรื่อยๆเนาะนะครับฝากพี่ๆเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ